ไปหมายเลขหกตัวเดียวหลักเดียวจ้ะ
สาม
เลขหกตัวเดียวหลักเดียวนะจ๊ะ
สี่
หมายเลขหกตัวเดียวหลักเดียวจ้ะ
ห้า ถึงแล้วงานบุญกลางบ้านอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีไปต่อ
จำนวน
อันนี้นะครับเราอยู่ในโซนของอาหารพื้นบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าอาหารพื้นบ้านมีอะไรให้ทานกันบ้างไปต่อ ทุกคนครับ มาเจอร้านนี้ครับ กระล่อจี้โบราณ ไม่เคยกินเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับมันคืออะไร ขายยังไงครับ
กระทงละยี่สิบจ้า
เอาหนึ่งกระทงครับต้องลองไง
ต้องลองจ้ายี่สิบ
จ่ายยี่สิบแล้วจะรู้ว่ามันคืออะไร
จ้าขอบคุณ
ของของที่พนัสนี่เลยใช่ไหม นี่นะครับเขาเรียกว่ากระล่อจี้ ของคนพนัสเขารู้กัน เราอยากรู้เราก็ต้องซื้อนะครับยี่สิบลองดู
ขายเฉพาะงาน
อืมคุณป้าบอกมีเฉพาะงานด้วย ใครเคยกินเม้นมาหน่อยนะครับไปต่อ นี่นะครับทุกคนมาในงานนะครับมีร้านรับพิมพ์รูปด่วนด้วยนะอันนี้เราเอาโลโก้ ที่เราเพิ่งออกแบบมาใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเอาไปติดที่ออฟฟิศเรานะครับ ไปต่อ อ๋อลืมบอกราคานะครับเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาท ใครจะมางานพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์นะครับเตรียมรูปสวยๆมาปริ้นที่นี่ได้เลยนะครับรอแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ใครมางานแวะมานะครับกระสอบละร้อยอย่าให้เรียกว่าถุงต้องเรียกว่ากระสอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อร่อยจนไม่อยากจะนอนกับเมีย <laughs> เราเจอแล้วทุกคนสวนสนุกนะครับมาแอบอยู่มุมนี้นี่เองของงาน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ลองดูนะครับว่าเจ็ดดอกเราจะเข้ากี่ดอกนะครับ สี่ อ่า อี เอ
ใหญ่จัมโบ้เลยจ้ะแจกให้ทั้งร้านเลยนะจ๊ะ
ข้างในมีร้านปลาโป่งอีกร้านนึงครับไปดูกันครับ
สี่ใบห้าสิบบาท
ครับเจ็ดดอกเดี๋ยวดูกันว่าจะเข้าสักกี่ดอกนะครับไปต่อ
จะดูไม่ทันจะมาบอก มีระหว่างเลยจ้ะ ลุกต่อไปกันต่อเลยจ้ะ
หนึ่ง
มาไปนั่งได้นะจ๊ะน้องรางวัลใหญ่ตัวใหญ่จ้ะหมายเลขต่อไปหมายเลขหกตัวเดียวหลังเดียวจ้ะ
สอง สาม
ระหว่างเลยจ้ะเลขหกตัวเดียวหลังเดียวนะจ๊ะ
สี
ระหว่างเลย่จ้ะหมายเลขหกตัวเดียวหลังเดียวจ้ะ
ห้า
ระหว่างเลยนะจ๊ะหมายเลขหกตัวเดียวหลังเดียวจ้ะ
หก
ยกต่อไปกันต่อเลยจ้ะ
เจ็ด
เลขต่อไป
เย้เป้ามันใหญ่นะครับ
นะคะตัวเดียวสิบบาท
เมื่อกี้ปาไปแล้วนะครับเจ็ดดอกป้าบอกว่าเอาตัวใหญ่ไปเลยดีกว่าเราเลยปาเพิ่มอีกสิบสี่ดอกเพื่อจะเอาตัวใหญ่ยี่สิบดอกนะครับไปต่อ
มีโปรเกมแจกรางวัลใหญ่ตัวใหญ่เลยนะจ๊ะเดินตรงกันมาเลยนะจ๊ะ รอคอยกันอยู่ด้านนี้
หนึ่ง
ร่วมลุ้นสนุกกันได้นะจ๊ะแวะกันมาก่อนเลยจ้ะ
สอง
สี่ใบห้าสิบบาท
สาม
สิบใบเลยจ้ะ รางวัลใหญ่
สี่
แจกให้ทั้งร้านเลยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเลยจ้ะ
โอ้ยพลาดแล้วนะครับหนึ่ง
มาได้เลยนะจ๊ะตัวใหญ่จัมโบ้เลยนะจ๊ะแจกทั้งร้านเลยนะจ๊ะ
ห้า
มาแล้วมาแล้วน้องเดินตรงกันมาเลยจ้ะรอคอยกันอยู่นะจ๊ะ
หก
ตัวใหญ่จัมโบ้เลยจ้ะเลือกได้ทั้งร้านเลยนะจ๊ะแวะกันมาก่อนเลยนะจ๊ะ
เจ็ด
ตามกระแสเสียงเข้ามาได้เลยจ้ะ
แปด
นอนเป็นผ้านวมนะคะเป็นตุ๊กตาเลยแจกให้ทั้งร้าน
เก้า
นะจ๊ะ
โอ้ยดอกที่สิบพลาดนะครับ
ได้เลยนะจ๊ะ
สิบ
เอาเดินตรงกันมาเลยจ้ะด้านหน้าเดินตรงกันมาเลยจ้ะ
สิบเอ็ด
ที่นอนผ้านวมแจกแล้วนะจ๊ะตุ๊กตาจะ
สิบสอง
เลยจ้ะ
ขาดไปหนึ่งตัว
เสียงเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
สิบสองก็เจ็ดเป็นสิบเก้าขาดอีกหนึ่งดอกเอาเธอจ่ายยี่สิบ
ตุ๊กตานะจ๊ะไม่
มีรางวัลทุกดอกเลยจ้าแต่ตัวใหญ่นะดอกละ
ตามกระแสเสียงเข้ามาได้เลยนะจ๊ะนั่งเลยจ้ะนั่งเลย
โอเค
จะไปที่นอนก็ได้เลือกได้
อะไรนะลาบูบูเหรอ อ๋อบูรพา <laughs> นึกว่าลาบูบูอ๋อคนละเรื่อง มันคนละเรื่องใช่ไหมโอเคนี่นะครับผลของการอยากให้ได้ตัวเขียว
ตัวใหญ่จัมโบ้
ให้แบกไปให้เข็ด <laughs> ครับ